วันนี้ป้าฟ้าจะทำต้มยำปลาทูนะคะ อันนี้จะมีเห็ดแล้วก็มีปลาทู วันนี้มีมะดันด้วย ข่า ตะไคร้ พริก แล้วก็มีกะเพรากับใบมะกอก อันนี้คือเราจะเอาไปต้ม ต้มก่อนนะคะ ก็มีมะกรูด มีผักชีใบเลื่อย พริกค่ะ ตอนนี้น้ำกำลังเดือดเลย เดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปนะคะ ตอนนี้เราต้มได้ที่แล้วนะคะ เราจะเอาใบมะกอกกับกะเพราอ่ะที่เราต้มมาไว้ เราจะใช้แต่น้ำมัน เราจะทาวขึ้นมาก่อน
จะใส่มะดันนะคะ
ใส่มะดัน ใส่มะขามเปียกไปด้วย แล้วก็ใส่พวก อ่า ข่า แล้วก็มีตะไคร้ค่ะ พริกค่ะ พร้อมกันนั้นใส่เห็ดไปด้วย เสร็จแล้วเราก็จะใส่ปลาทูลงไปค่ะ
เพราะว่ามันน้ำ
ก่อนหน้านั้นเราก็ใส่เห็ดไปด้วย ตอนนี้มะดันกำลังลอยตัวอยู่
เดี๋ยวนี้มะนาวชอบมีรุ่นใหม่ๆ มันสู้รุ่นสมัยก่อนไม่ได้นะ
ก็โอเคนะคะ